สวัสดีค่ะ พบกันกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ จาก AOM โยคะออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะอ้อมมีท่าโยคะนะคะ เพื่อเป็นการบริหารคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็บริเวณนิ้วมือของเราด้วยนะคะ ฝ่ามือเพื่อช่วยทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็จะช่วยให้เราไม่เกร็งนะคะ เวลาที่เราทำงานที่บ้านค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ เริ่มฝึกกันได้เลยค่ะ
นั่งขัดสมาธิในท่าที่สบาย หลังตรง ไหล่ปล่อยสบาย มือวางที่หัวเข่า หายใจเข้า หายใจออก ก้มคอลงไปค้างชิดอก หายใจเข้ากลับมา หายใจออกปล่อยคอไปด้านหลัง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงคอไปข้างซ้าย ยืดคอข้างขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงคอไปขวา ยืดคอข้างซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกก้มคอลงไปค้างชิดอก สองถึงสาม รอบลมหายใจนะคะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น หายใจออกปล่อยคอไปด้านหลังช้าๆ ยืดกล้ามเนื้อคอผ่อนคลายกระดูกคอ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงคอไปซ้าย ใบหูซ้ายใกล้กับไหล่ซ้าย ไหล่ขวาปล่อยสบายๆ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกเอียงคอไปขวา กดไหล่ซ้ายลงไป หายใจให้ลึกๆค่ะ หายใจออกยาว หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกหันหน้าไปทางด้านซ้าย หายใจเข้ากลับมา หายใจออกหันหน้าไปด้านขวา หายใจเข้ากลับมา หายใจออกหันไปซ้าย สองถึงสาม รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าปกตินะ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกหันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก หายใจเข้ากลับมา หายใจออก กลับมาตรงกลางค่ะ ต่อมามาที่หัวไหล่ มือแตะที่หัวไหล่ค่ะ หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น หายใจออกลดลง หายใจเข้ายก หายใจออกลดลง หายใจเข้ายกพยายามให้หลังมือชนกันนะคะ หายใจออก หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ หายใจเข้ายก หายใจออก ลดลง หายใจเข้ายก หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ยกสูงสูง ค้างท่าไว้สักครู่นะคะ สองถึงสาม รอบลมหายใจ หายใจเข้าก่อน หายใจออกปล่อยข้อศอกลงมาค่ะ แล้วก็ปล่อยมือวาง อันนี้มาบริหารหัวไหล่เป็นการหมุนไหล่นะคะ หายใจเข้าหมุนค่ะ เป็นวงกลม ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายบ่าทั้งสองข้างนะคะ สิบครั้งค่ะ แล้วเราก็หมุนย้อนกลับค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายแขนด้วย ข้อศอกด้วย มือด้วยนะคะ พอครบสิบครั้งแล้ว ยืดแขนไปด้านหน้านะคะ กางนิ้วมือออกไปค่ะ กำนิ้วหัวแม่มือ แล้วก็กางแขน กางนิ้วมือค่ะ สิบครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ทำไปเรื่อยๆนะคะ ผ่อนคลายนิ้วมือ ฝ่ามือ แล้วก็หมุนข้อมือค่ะ กำนิ้วหัวแม่มือ แล้วก็หมุนเข้าหาตัวเรานะคะ สิบครั้ง หายใจธรรมชาติค่ะ แล้วก็หมุนย้อนกลับนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบค่ะ ค่อยหมุนอย่างช้าๆนุ่มนวล ต่อไปตั้งมือนะคะ กระดกมือขึ้น หายใจเข้าหายใจออกคว่ำมือลงไป ทำไปเรื่อยๆค่ะ สิบครั้ง หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ต่อมาตั้งมือซ้ายนะคะ มือขวาแตะค่ะ แล้วก็ดันเข้าหาตัวเรา สี่ถึงห้า รอบลมหายใจนะคะ ไหล่ปล่อยสบาย ยืดแขน ต่อมาคว่ำมือลงไปค่ะ เอามืออีกข้างนะคะ สัมผัสที่หลังมือของเรานะคะ ดึงเข้าหาลำตัว หายใจ เปลี่ยนข้างค่ะ แบบเดียวกันนะคะ ดัดเข้ามาหาตัวเราค่ะ แล้วก็แตะที่หลังฝ่ามือ หลังมือของเรานะคะ หายใจ ค่ะ ปล่อยมือลงไปค่ะ ต่อมานิ้วมือนะคะ หายใจเข้ามือประสานยกแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะ หายใจออกลดลงไป หายใจเข้ายกแขนขึ้น ยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกลดลง ทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมผสานลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ายกยืดแขน หายใจออกลดลง พอสิบครั้งแล้วนะคะ ยกแขนขึ้นค้างท่าไว้สักครู่ค่ะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกปล่อยมือลงมา ต่อมานะคะ ประกบมือไปที่ด้านหน้า หายใจเข้านะคะ หายใจออกเปิดแขน แล้วก็กระดกมือนะคะ เหมือนนางรำเลยค่ะ กระดกมือ ขึ้นไป หายใจออกคว่ำมือลงนะคะ ทำไปเรื่อยๆ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ช่วยยืดเส้นแขนได้ดีมากนะคะ แล้วก็บริหารข้อต่อที่มือนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ปล่อยมือลงมาค่ะ ต่อมางอข้อศอกข้างซ้าย ถ้าข้อศอกแตะพื้นก็วางลงไปนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็หมุนหัวไหล่ค่ะ ตามเข็มนาฬิกา สิบ ครั้งนะคะ หรือเป็นวงกลมค่ะ ให้กว้างๆ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก เราผ่อนคลายไหล่นะคะ ผ่อนคลายคอ เมื่อครบ สิบ ครั้งแล้ว ย้อนกลับนะคะ หายใจเข้าหมุน แล้วก็หายใจออก ไปเรื่อยๆ ช่วยยืดลำตัวด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ไหล่ของเราผ่อนคลายนะคะ จะลืมตาหรือหลับตาก็สามารถทำได้ อีกครั้งนึงค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ งอข้อศอกข้างขวา ยกแขนซ้ายเข้ามาค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ ตามเข็มนาฬิกา สิบ ครั้งนะคะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกค่อยๆหมุนค่ะ แล้วก็หมุนย้อนกลับนะคะ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออกค่อยๆหมุนค่ะ สิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กลับมาตรงกลางค่ะ